เมนูแซ่บๆแล้วเบิ่งพี่น้อง ใส่ว่าเปิดใส่หมดที่หมดอีหลีเด้มะเขือเทศคนมักเนาะเบิ่ง นะจะตำถั่วนะพี่น้อง จะไม่ใส่มะนาวจะใส่เน้นมะเขือเทศอันนี้อย่างเดียวพี่น้องโอ้ยเบิ่งดูว่า ไป โซโล่ใส่ในครกเลยนะพี่น้องมา ตำพี่น้อง โอ้ยว่ามาหิวหิวแล้วก็อันนี้ก่อน ตำอยู่นี่ง่ายไหมนี่ฮ้อนหลายข้างนอกพี่น้อง จะตำแบบเอ่อบุบบุบ เนี่ย แล้วก็ จะใส่อันนี้ลงไปน้ำเด้ น้ำตาลปี๊บลงไปพร้อมเพราะว่าจะเฮ็ดให้เขาไอ้เขาอันนี้เลยเนาะพี่น้อง เพราะว่าจะตำใส่ไอ้น้ำตาลปี๊บ ชอบบ่ว่าเฮ็ดส้มตำบ่ว่าหยังพี่น้องมักมักใส่น้ำตาลปี๊บนะ เนี่ย โอ๊ยติดมือ หอมพี่น้องบ่แม่นหยังดอกข้อยมัก หรือน้ำตาลมะพร้าวแต่อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวเด้อพี่น้องเว้าผิด นี่ก็ใส่จั่งซี้ไปเลยเด้เพราะว่า สิตำให้เขายั่วอันนี้ไปเลยนะ นี่ค่ะ อือหือ ถั่วนี่แบบว่า เอ่อ เป็นเม็ดแบบนี้ตำแล้วคนจะหวานเด้อพี่น้องเด้อ อ่าชูรสก็ไม่ต้องเท่าไหร่ก็ได้นะแล้วแต่สิใส่บ่ใส่โอ้ยเสียงตกก็สิดังแน่เด้อเพราะว่าย่างจากอันนั้น อ่ะเดี๋ยวขอยั่วๆก่อนเด้อพี่น้องโอ้โหดูพี่น้องจ้า ความไอ้เขาเรียกว่าถั่วมันมีเม็ดเนาะมาตำจะเนียนจะนัวเนาะ อ่ามีอะไรปรุงแล้วก็อันตรงในนี้เขาก็จะมีแบบว่า อ่าน้ำปลาร้าจะใส่ประมาณนี้เนาะปลาร้าตัวน้อยเนาะพี่น้องแซ่บหอมแล้วก็มีผงนัวในนั้นนิดนึงนะคะ นี่แหละค่ะอ่าเดี๋ยวเราปาดมะเขือเทศก่อนเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็บึ๊บลงไปเลยนะดูพี่น้องที่เห็นนั่นแหละนะ เออ ใส่ฮึบเลยพี่น้องโอ้ยโทษทีเด้อ มือขวดลงเลยเพราะว่าเอาอันนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ปาดเจ้าคือเห็ดโพดแท้กันประมาณนี้เนาะพี่น้อง ใส่จังซี่ไปยั่วยั่วให้หมดเลยได้บัดอ้าวตกปาดยั่วให้หมดเลยสิเอาถ้วยยั่วน้ำโอ้ยเนาะว่าซั่น โทษทีพี่น้องหิวน้ำ เอ่อหิวเรามือสั่นติบ่แม่นพี่น้อง หิวเรา <laughs> จับอีหยังเป็นคนซุ่มซ่ามขอโทษเด้อพี่น้องเด้อยั่วยั่วอังสิเดี๋ยวไปดูเทลงบัวเลยเนาะพี่น้องเนาะ ยั่วเสร็จแล้วชิมแล้วแค่นี้แล้วพี่น้องเอ๋ยเบิ่งดูพี่ โอ้โธ่ ก็จะเทใส่ถาดที่เฮานี่แหละพี่น้องสะอาดดีอยู่แล้วบึ้มพูดอะ ป้าเจ้าตำมะเขือเขือกินติมะเขือเทศกินติโอ้ของหมักเนาะพี่น้องเป็นคนชอบอยู่แล้วนะโอ้ยเบิ่งดูพี่น้องเอ๋ย ปาติโธสั่น มีอะไรเพิ่มเติมมาดูกันนี่เลยพี่น้องจ๋า เอาลงใส่ข้างนี้เลยว่าซั่น โอ้ยพี่น้องเอ๋ย มาโซยนำกันเลยบัดนี้ผู้ใด โอ้ยผู้เดียวเด้นี่ ว่าลูกชายบ่กินนำติอันเขาเฮ็ดอันอย่างอื่นให้เขากินจั่งซี้เขาบ่กินนำพี่น้อง พี่น้องเอ๋ยมา แซ่บๆนัวๆน้ำลายหกน้ำลายเหี่ย ผักบ่มีติบ่ <laughs> มันหลายแล้ว มามาแซ่บๆนำกันพี่น้องขออนุญาตโซยแล้วเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อ หิวแล้วไป จวดจาดโซยนำกันแซ่บคักตำตามที่เจ้าของอยากเด้อพี่น้องเด้อแค่นี้ล่ะค่ะขออนุญาตทานก่อนพี่น้องรับประทานก่อนเด้อค่ะแซ่บหลายบัดนี้หิวนำขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะเนาะง่ายๆค่ะบ่ได้กินโชว์ให้เบิ่งดอกหิวแล้วหิวแล้ว <laughs> ขอบคุณอีกครั้งค่ะบ๊ายบายค่ะ yummy yummy